สวัสดีค่ะนักเรียน ในคลิปที่แล้วนะคะ เราได้ทำความรู้จักกับกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมไปเบื้องต้นแล้วนะคะ ซึ่งกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมเนี่ยจะมีทั้งหมด 6 กระบวนการใช่ไหมคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นนะคะ เริ่มจากกระบวนการที่ 1 กันเลยนะคะ ก็คือการระบุปัญหานะคะ ซึ่งการระบุปัญหาที่ดีและชัดเจนนะคะ จะทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาได้ง่ายขึ้นนะคะก่อนอื่นนะคะครูจะพานักเรียนมาทำความรู้จักกับเครื่องมือหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นตัวช่วยให้เราสามารถวิเคราะห์ปัญหาได้ง่ายขึ้นนะคะ นั่นก็คือการตั้งคำถามตามหลัก 5W1H นะคะ ข้อดีของ เครื่องมือนี้นะคะ ก็คือจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถวิเคราะห์ปัญหาได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ สามารถรวบรวมรายละเอียดของปัญหาได้ตรงประเด็นนะคะ และช่วยให้เราเนี่ยกำหนดกรอบประเด็นปัญหาได้ง่ายขึ้นค่ะ การตั้งคำถามตามหลัก 5W1H นะคะ เป็นการตั้งคำถามเพื่อวิเคราะห์ปัญหานะคะ โดยการใช้คำถาม 6 คำถามด้วยกันนะคะ ก็คือ what เกิดปัญหาอะไรขึ้น why ทำไมจึงเกิดปัญหานี้ล่ะ who ปัญหาเนี้ยเกิดขึ้นกับใครนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นคนที่สร้างปัญหาก็ได้ หรือเป็นคนที่ได้รับผลกระทบก็ได้นะคะ ต่อไป when ปัญหานี้เกิดขึ้นเมื่อใด where ปัญหานี้เกิดขึ้นที่ไหนนะคะ และสุดท้าย how ปัญหานี้จะแก้ได้อย่างไรนะคะ ครูมีสถานการณ์ตัวอย่างมาให้นักเรียนศึกษานะคะ จากภาพนักเรียนลองสังเกตซิว่านักเรียนเห็นปัญหาอะไรบ้างคะ เห็นปัญหาหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ แต่ครูเชื่อว่านักเรียนจะต้องเห็นเหมือนกันในภาพนี้นะคะ ก็คือนี่บริเวณถังขยะนะคะ เรามาวิเคราะห์กันซิภาพนี้เกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างนะคะ ปัญหาแรกที่เราเห็นชัดเจนเลยก็คือขยะล้นถังนะคะ อาจจะมีสาเหตุมาจากหลายๆอย่างนะคะ เช่นจำนวนคนทิ้งขยะมากเกินไปนะคะ มีจำนวนถังขยะเนี่ยน้อยเกินนะคะ หรือไม่มีเจ้าหน้าที่เนี่ยนำขยะไปทิ้งนะคะ ทำให้ขยะเนี่ยมันล้นออกมานะคะ ปัญหาที่อาจจะเกิดอีกก็คือส่งกลิ่นเหม็นนั่นเองนะคะ สาเหตุก็คือขยะที่อยู่ในนี้ มีขยะเปียกรวมอยู่ด้วยนะคะ อาจจะเป็นขยะที่เศษอาหารนะคะ เศษขนมหรือว่าน้ำนะคะที่อยู่ในแก้วแล้วเราไม่ได้เทออกนะคะ เมื่อมันรวมกันอยู่ในถังขยะแล้วมันก็จะส่งกลิ่นเหม็นออกมานะคะ ปัญหาถัดไป แมลงวันตอมขยะค่ะนักเรียน ปัญหานี้ ก็เกิดจากขยะเปียกนั่นเองนะคะ พอมันเหม็นปุ๊บแมลงวันมันก็จะบินตอมเข้ามานะคะ เมื่อเราวิเคราะห์หาสาเหตุของปัญหาและจัดเรียงลำดับความสำคัญของปัญหาแล้วนะคะ เราจะพบว่าปัญหาเรื่องขยะล้นถังเนี่ยเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็น ปัญหาเรื่องแมลงวันนะคะ เราจึงจำเป็นต้องแก้ไขปัญหาเรื่องขยะล้นถังเป็นอันดับแรกนะคะ ซึ่งเราจะนำหลักการตั้งคำถาม 5W1H มาวิเคราะห์ปัญหากันนะคะ เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะ ก็คือ what เกิดปัญหาอะไรขึ้น ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือขยะล้นถังนะคะ Why ทำไมจึงเกิดปัญหานี้ขึ้นมาล่ะ ก็เพราะว่ามีขยะมากเกินไปนะคะ ถังขยะมีขนาดเล็กเกิน หรือมีจำนวนถังขยะน้อยเกินไปนะคะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าขยะที่มีปริมาตรนะคะทำให้เกิดพื้นที่ว่างในถังขยะเนี่ยน้อยลงนะคะ ขยะที่มีปริมาตรคืออะไรคะนักเรียน ก็คือขยะที่เป็นพวกขวดน้ำ แก้วน้ำนะคะ ขยะที่มีพื้นที่ด้านในอะค่ะนักเรียน ทำให้ขยะของเราเนี่ย เต็มถังไวขึ้นนะคะ คำถามถัดไปนะคะ Who ปัญหานี้เกิดขึ้นกับใคร ก็เกิดขึ้นกับทุกคนในโรงเรียนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน คุณครู หรือแม่ค้านะคะ คำถามถัดไปนะคะ When ปัญหานี้เกิดขึ้นเมื่อใดนะคะ เกิดขึ้นทุกเวลาเลยค่ะ โดยเฉพาะช่วงพักกลางวันนะคะ จะมีปริมาณขยะมากที่สุดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ Where ปัญหานี้เกิดขึ้นที่ไหนนะคะ ก็เกิดขึ้นบริเวณที่ตั้งถังขยะนะคะ เช่น บริเวณโรงอาหาร บริเวณโต๊ะนั่งพักผ่อนนะคะ คำถามสุดท้ายนะคะ How เราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรนะคะ ก็คือหาวิธีลดปริมาณขยะนะคะ หรือหาวิธีลดปริมาตรของขยะนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในถังขยะมากยิ่งขึ้นนะคะ จากการที่เราวิเคราะห์ปัญหาแล้วนะคะ เราสามารถสรุปกรอบประเด็นปัญหาได้ดังนี้นะคะ ก็คือหาวิธีการลดปริมาณขยะนะคะ เช่นลดปริมาณการใช้พลาสติกนะคะ อาจจะนำแก้วน้ำมาเองนะคะ ต่อไปนะคะ ก็คือหาวิธี บีบอัดขยะประเภทขวดพลาสติก แก้วพลาสติกนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ว่างในถังขยะมากยิ่งขึ้นนะคะในคลิปนี้นะคะ เราได้เรียนรู้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม กระบวนการที่ 1 การระบุปัญหาไปแล้วนะคะ นักเรียนสามารถวิเคราะห์ปัญหาและสรุปกรอบประเด็นปัญหากันได้แล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มากระบวนการที่ 2 ของกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมกันค่ะ